สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้แต่งหน้าเบาๆนะ แบบสบายๆ แบบเฮ้ยแบบเบาๆ ชุดอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าน้ำตาลจะชวนทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนจ๋า ที่ใกล้ๆแก ชิลๆแบบ feel หน้าปากซอย ประเทศจีนทุกคนจ๋า บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้เนี่ยเชฟคือหนุ่มไมค์ พิรัชต์ค่ะ บอกเลยทุกคนจ๋าว่านี่เป็นซีนซีนหนึ่งในรายการ Call Me By Fire ซีซั่นสอง ที่น้ำตาลเคยแนะนำกันไป วนรีกลับไปดูกันได้อีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นชีวิตจริงเลยทุกคนค่ะ ในบ้านที่พวกเขาอยู่กันในหอพักที่พวกเขาอยู่กันอ่าแน่นอนที่สุด สามสิบสอง ศิลปินอยู่ร่วมกัน หนุ่มไมค์ก็เลยอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้กับเพื่อนร่วมทีม ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าซีนนี้ มีช็อก มีอึ้ง มีทึ่ง มีแบบมีหวีดความน่ารักแน่นอน บอกเลยว่าซีนทำก๋วยเตี๋ยวนี้ โอ้โห ทุกคนค่ะห้ามพลาดจริงๆ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนไปส่องด้วยว่าแม่จีนว่าชาวเน็ตที่ประเทศจีนเห็นหนุ่มไมค์เข้าครัวแล้วเขาว่ายังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปดูหนุ่มไมค์เข้าครัวกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะเข้าครัวกับเชฟไมค์โอ้โห หลายคนบอกพี่คะนี่รายการอะไรนะ นี่เชฟกระทะเหล็กหรือเปล่าเอ่ย หนูคะความแบบว่าความน่ารักและความพิเศษของรายการนี้ก็คือ สามสิบสอง ศิลปินอยู่ร่วมกัน มี stage มีคอนเสิร์ตปังๆให้ดู แล้วก็มีชีวิตในบ้านในหอพักเขาด้วยทุกคน คือบอกเลยว่ากึ่งกึ่งเรียลลิตี้เลยนะ สนุกมากเลยจริงๆ อย่างที่บอกกันไปว่าดูได้ในแอปพลิเคชัน Mango ที วี หรือว่า YouTube ก็ดูได้ไม่ว่าจะเป็นช่องของหูหนานทีวีหรือว่า Mango ที วี ดูได้เหมือนกันตอนนี้อัปเดต อี พี ล่าสุดแล้วด้วยทุกคนจ๋าแล้วช็อตช็อตนี้น่ารักมากเลย ในขณะที่ทุกคนแบบอยู่ร่วมกันในหอพักเนาะหนุ่มไมค์เขาก็อยากจะทำบะหมี่ง่ายๆบะหมี่ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยให้เพื่อนกินจ้าแต่ว่าใดๆเลย เส้นของเขาไม่เหมือนของเราทุกคนจากดูแบบลักษณะแล้วก็เป็น feel แบบชาเมียนเป็น feel อารมณ์ดูภายนอกเหมือนเส้นใหญ่ แต่เส้นใหญ่บ้านเราเนี่ยไม่ต้องลวกคือนิ่มแล้วสุกมาแล้ว แต่ก๋วยเตี๋ยวของเขาเนี่ยต้องมีกรรมวิธีในการทำเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนค่ะหนุ่มไมค์เขาก็เลยว่าเอ้ยทำยังไง เส้นก็ไม่สุกทุกคนเอ็นดูมากเลยคือบอกเลยว่าคลิปนี้ต้องดูจริงๆ น้ำตาลแบบหลุดโฟกัสจากก๋วยเตี๋ยวไปที่ไอศครีมเลยค่ะ คือทำอาหารไปด้วยกินไอศครีมตลอดเวลาไปด้วยนะน่ารักมากเลยทุกคนแล้วที่สำคัญ สรุปก็คือไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ คือเส้นไม่สุกแก ได้ได้เอ็นดูมากเลย ก็เลยไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทน แล้วคลิปคลิปนี้ทุกคนขา short cut นี้เนี่ย หนุ่มไมค์เขาลงไปใน Weibo ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะ กระแสดีงงดีเวอร์ดีแบบเฮ้ย ทุกคนทุกคนแห่หลั่งไหลมาดูหนุ่มไมค์เข้าครัว และต้มเส้นไม่สุกแล้วแบบดูแบบดูหนุ่มไมค์กินไอศครีมใดๆเนี่ยมันเพลินนะ ตอนนี้ล่าสุด แตะล้านวิวนะคะทุกคนขาล่าสุดที่น้ำตาลไปดูมาเนี่ยคือ แปดแสนเจ็ดหมื่น บวกบวก แล้วตอนนี้ที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้เนี่ยแน่นอนว่ายอดวิวก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้โห ทุกคนคือบอกเลยว่า ปังหลายๆคนมาถามว่าพี่คะ หนุ่มไมค์เขาอยู่ประเทศจีนเขาเขาแบบรับบทเป็นอะไรนะ ตรงนี้เลยทุกคนจ๋าพระเอกนะคะทุกคนค่ะจ้าใช่ละจ้าใช่ละจ้าแล้วเรื่องก่อนๆที่เขาเคยเล่นที่ประเทศจีนนะต้องบอกเลยว่าประกบกับนางเอกชั้นนำชื่อดังของประเทศจีนแล้วเคยรับบทเป็นเชฟด้วยช่วงนี้ทุกคนค่ะกดติดตามทุกโซเชียลของประเทศจีนของหนุ่มไมค์ไว้ได้เลยนะเพราะว่าลงคลิปบ่อยมากไม่ว่าจะเป็น vlog เอ่ยโต่วอินเอ่ยเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยนี้เลยอย่างเช่น Weibo คลิปนี้เลยหนุ่มไมค์เขาลงเองเลยทุกคนค่ะว่า本来只想给范世琦煮一碗简单的面นะเดิมทีแล้วเนี่ยก็อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆทุกคนค่ะสักหนึ่งถ้วยนะให้กับฟานชื่อฉีเพื่อนร่วมทีมของเขา但他怎么一直煮不熟อ่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าทำไมทำไมมันถึงไม่สุกทุกคนจ๋าโถเอ็นดูมากเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ตอนนี้อย่างที่บอกกันไปว่าแตะล้านวิวแล้วเนี่ยมากันที่คอมเมนต์นี้เลยทุกคนค่ะวันนี้ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่อารมณ์ดีรื่นเริงมากเลยทั้งแบบว่ามาแบบฮ่าฮ่าฮ่าเอ็นดูมากเลยนะหนุ่มไม้น่ารักมากเลยนะไม้น่ารักมากเลยนี่คนนี้บอกเลยนะว่าไม่เชื่อไม่เป็นไรนะเชื่อชื่อนะครั้งหน้านะเก่งแน่อ่ะครั้งแรกเป็นบทเรียนเดี๋ยวครั้งหน้าหนุ่มไหมนะทำได้ดีแน่นอนแกเชื่อฉันคนนี้บอกเลยนะว่าฮ่าฮ่าแบบโอ๊ยเอ็นดูนะวอชิเจ้าล่ะฉันรู้แล้วล่ะอ๋อฉันรู้แล้วคนนี้เจอละว่าทำไมเส้นถึงไม่สุกสักทีนั่นก็เพราะว่านะคุณกินไอศครีมขณะทำอาหารอ่าความเย็นของไอศครีมเนี่ยมันทำให้น้ำไม่เดือดแน่เลยแก ไม่ไม่ผิดไอศครีมผิดเออไอเย็นจากไอศครีมมันทำให้เส้นไม่สุกโถเอ็นดูมากเลยทุกคนค่ะเออเพราะว่ากินไอศครีมไปด้วยทำอาหารไปด้วยอย่างนี้นี่เองคุณพี่เอ้ยก็ว่านะนี่เลยคนนี้บอกเลยว่าชาเมียใช่ไหมใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมนะ feel นั้นเสียนว่าเสียนตันน่ะง่ายยังไง ง่ายยังไงกัน บ้านะเออ ก็คือแบบบ้าแกปกติแล้วเนี่ยการทำอาหารเนี่ยมันยาก ฉันก็ทำไม่เป็น我也不会อ่ะฉันก็ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอ่าเอ็นดูแบบมาปลอบใจ คนนี้บอกเลยนะว่าใช่ใช่แต่ไหมอ่ะไม้อะค่ะ ไม้ที่หล่อๆจ้าจั่วกฟานะโอ้ยเขาทำอาหารนะจ๊ะเยเหาเคอายอ่ะเขาทำอาหาร แล้วเขาก็น่ารักมากเลยด้วยนี่นี่วันนี้คอมเมนต์มาเรียกหนุ่มไมค์เยอะเลยว่ามีชิลินน่ะอะมิชลินมิชลินสตาร์เฮ้ยนี่มิชลินน่ะนี่คือมิชลินนะเขาทำอาหารนะจ๊ะ好帅อ่ะโอ้ สุกไม่สุกไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้คือไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเฮ้ยเชฟคนนี้อะค่ะเขาหล่อจ้านี่นะคะ ตรงนี้คือสำคัญจ้านี่คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปนะ คุณมาต้มโชว์ลงโตอินเลยนี่ มอบภารกิจให้หนุ่มไมค์แล้วหนึ่งทุกคนค่ะอ่าครั้งหน้านะ เดี๋ยวเซียนละจ้ะเดี๋ยวเซียนเลย เดี๋ยวครั้งหน้าทำลงโตอินเลย เพราะบอกเลยว่าช่วงนี้หนุ่มไมค์อัปเดตโตอินบ่อยมากทุกคนค่ะนี่จะเป็นแบบว่าเป็นเทพโตอินอีกหนึ่ง ไปดูได้เลยนะ แต่ละคลิปคือบอกเลยว่าโอ้ยทรงคุณค่าทุกคนจ๋าดีงามมากเลย คนนี้บอกเลยนะว่าเนี่ยเกออ่ะโอ้พี่ชายพี่ไม้นี่ใช่เคยหรอคุณน่ารักเกินไปแล้วนะ นี่ความแบบความเอ็นดูเนอะทุกคนขาตอนนี้คือหนุ่มไม้เป็นแบบเป็นโพพี่ชายที่แบบน่ารักอย่างนี้ นี่คนนี้บอกเลยนะว่าไม้你听我说นะ คุณฟังฉันพูดนะว่า อย่านะ อย่ากิน冰淇淋เยอะ อย่ากินไอศครีมเยอะ กลัวว่าหนุ่มไม้จะเป็นหวัดทุกคนค่ะ เพราะว่าหลังจากกินไอศครีมอันแรกหมด ก็เห็นไปเปิดตู้เย็น ก็เอ๊ะหยิบอะไร หยิบไอศครีมอีกอันหนึ่งมากินทุกคนค่ะ แล้วก็เล่นสเก็ตไปด้วย กินไอศครีมไปด้วยเพลินเหลือเกินแม่ หลายๆคนก็เลยกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวจะแบบเป็นหวัดนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ากินไอศครีมเยอะ คนนี้เขาถามเลยว่า西瓜吗 เอ้ยแตงโมใช่ปะ这个冰淇淋อ่ะไอศครีมอันเนี้ย西瓜味道是吗รสแตงโมใช่ไหมนะ เออไม่ใช่อะไร จะได้ไปซื้อกินตาม คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่า เฮ้ย ดูไปดูมาแล้วนะคลิปเนี่ย ฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ我不想吃面ละฉันไม่อยากกินบะหมี่ละบะมุงบะหมี่อะไรนะ ไม่อยากกินละ但是นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย我想吃冰淇淋อ่ะ ฉันอยากกินไอศครีมแทนแล้วละตอนเนี้ยนี่คนนี้บอกเลยนะว่า看来นะ ดูท่าแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะ真的不简单นะมันไม่ง่ายเลยจริงๆ ปัญหามันน่าจะอยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแก หนุ่มไมค์ทำดีแล้วนี่จั่วตะห่าวล่ะคุณทำดีแล้วนะนี่จั่วตะต้วยล่ะคุณทำถูกแล้วแต่ที่ผิดอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวฉันว่าก๋วยเตี๋ยวหนุ่มไมค์ไม่ผิดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแหละก๋วยเตี๋ยวฉันว่าโอ้อย่างงี้ทุกคนค่ะความเอ็นดูเนาะนี่เลยคนนี้บอกเลยนะอ้าวพูดเหมือนกันเลยว่าเอาผิดที่เส้นคุณไม่ผิดนี่จั่วตะห่าวล่ะคุณทำดีเอ็นดูทุกคนค่ะความน่ารักมากเลยนะแล้วก็ไม่ว่าหนุ่มไมค์จะทำอะไรทุกคนจ๋าก็เป็นที่จับตามองมากเลยหลายๆคนบอกเลยว่าคุณพี่คะเขาอยู่ที่จีนเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงพูดเลยว่าแฟนคลับน่ารักอบอุ่นแล้วก็เยอะมากเลยทุกคนทุกวันนี้เวลาหนุ่มไมค์ไปทำงานหรือว่าทำงานเสร็จกลับมาที่พักโรงแรมต่างๆก็จะมีแฟนคลับคอยไปรับไปส่งให้กำลังใจทุกคนจ๋าอบอุ่นครึกครื้นมากๆสุดๆอ่านี่คือบอกเลยว่าเข้าไปดูได้ทุกคนในทุกๆแพลตฟอร์มทุกๆโซเชียลน่ารักสุดๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปตามดูกันได้ผลงานหนุ่มไมค์มีให้แบบติดตามอีกเยอะแยะมากมายเลยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันทุกคนค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วค่ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินจ้าไปเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย